สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารัก ฮักแพง สุผู้สุคนครับผม เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ บ่าวเพชรก็จะเดินทางเข้ากรุงเทพอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ก็มีธุระเนาะพี่น้องเนาะ ก็ไปกันทั้งครอบครัวเลยพี่น้องแม่ดอนก็ไปนำ แม่ดอนนั่นก็ เล่าก็สิไปหาลูกสาวเล่าอยู่กรุงเทพพอดีพี่น้อง ลูกสาวเราเฮ็ดงานในกรุงเทพเราก็เลยว่า ลูกสาวแม่ก็เฮ็ดงานในกรุงเทพเพราะฉะนั้นแม่ก็จะไปเล่นนำ เอาไปก็ไปพี่น้อง แล้วก็ แม่ดอนน่ะบ่าวเพชรน่ะก็ อ่า FC ที่บ่เข้าใจก็มองแต่บ่าวเพชรเป็นคนบ่ดีนะพี่น้อง พี่น้องคิดว่าข่อยดีจักหน่อยอยู่บ่พุ่นแล้วพี่น้อง พี่น้องคิดบ้างว่า แม่ดอนนี่เรายากมาจากทางฝั่งลาว เราอยากได้การได้งาน เราอยากมาเฮ็ดงาน เมื่อวานบ่าวเพชรกับน้องม่อนกับพา เราไปอ้อมมุกดาหารพาเราไปหางาน จนได้งานพี่น้อง เออบ่ว่าจะเป็นน้ำมุงน้ำมันทุกสิ่งอย่างบ่าวเพชรออกให้แม่เราหมด บ่ให้เรายากย้อนว่าซอยญาติพี่น้องทางของน้องม่อน เออบ่าวเพชรก็เป็นทุกธุระทุกสิ่งอย่างจนเราได้งานแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่างานเพิ่นได้เริ่มหลังจากเราได้บอกว่าเดี๋ยวขอไปเรียนลูกสาว อยู่กรุงเทพก่อน เพิ่นลาบัดลงมาจากกรุงเทพแล้วจังสิเริ่มเฮ็ดงานได้พี่น้องเอ้ยแม่ดอนนะแต่มื้อนี้แล้วก็สิไปนำไปเที่ยวกรุงเทพไปเรียนลูกสาวเราพี่น้อง บ่าวเพชรก็สิมีความดีอยู่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> พูดแล้วพี่น้องเออเอาพี่น้องฝากเป็นกำลังแรงใจครอบครัวหันษาที่เดินทางเข้ากรุงเทพเด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังแรงใจเบิ่งคลิปให้แน่พี่น้องบ่าวเพชรก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวบ่าวอีสานเฮาตอนนี้ก็เดินทางมาถึงหนึ่งแสน แปดพัน sub แล้วพี่น้อง ถึงมันสิบ่เร็วคือ อ่าช่องเข้าเจ้าก็บ่เป็นหยังพี่น้องเฮาก็ ขอแต่มีพี่น้องฮักซำนี้ก็ภูมิใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณจากใจเด้อเด้อครับเบิ่งพี่น้องกล้วยข่อยก็กำลังงามพี่น้องเอ้ยอืมต้นกล้วยข่อยแล้วก็ พ่นลูกสาวข่อยกำลังมาพี่เพิ่นน่ะเห็นหยังบ่น่ะเพิ่นเพิ่นเพิ่น เพิ่นบ่ทันได้เห็นพ่อเด้อน่ะเพิ่นย่างมาพ่อยืนอยู่โคกกล้วยเพิ่นบ่เห็น เอาพี่น้องก็ ฝากพี่น้องอ่า เป็นกำลังแรงใจในการเดินทางครั้งนี้นะเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้ก็เข้าเดือนละครั้งเลยพี่น้องเดือนเมื่อกี้นี่ก็ไปมาแล้ว เดือนนี้ก็เดินทางอีกแล้วพี่น้องเอ้ย คันระหว่างทางบ่เพชรพ่อยังงามๆพ่อวิวทิวทัศน์พ่อกินข้าวกินน้ำ พักรถอยู่ไสบ่เพชรก็จะถ่ายคลิปมาฝากพี่ฝากน้องเนาะแนวเฮาคนเฮ็ด YouTube เนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจเนี่ยนะครับ เด้อฝากปู่ย่าฝากตายายพ่อแม่พี่น้อง ดูแลแย่งเฮียนซ่านให้ลูกให้หลานนำเนี่ยเด้อ อ่าเฮียนซ่านก็บ่มีคนอยู่ก็ให้ปู่ย่าดูแลให้แน่เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ปู่ย่าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเฮียนในซ่านเนาะพี่น้องเนาะ กินน้ำเตรียมเดินทางพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สบายดีเด้อพี่น้อง มามากินของหวานกันเด้
กินของหวาน
เอาเอาเอา
อ
เด้อแซ่บอยู่ได้ละกล้วย
ครับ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 
ไปออกจากเฮือนแล้วท่านผู้ชมโอ้ยอาบน้ำบริท่าหนาหอตาบริสวยเลยข่อยมื้อนี้
อันนี้คิมฮอนพอเนี่ย
สวยสวย
เพิ่นชื่อเพิ่นนะสวยแท้ๆ
สบายดีเด้อสบายด
สบายดีเด้ อสบาย
เพิ่นนะ
ีเดินทางเด้อพี่น้อง
ดี
สามสวยเลยทางนะอันนี้เถ่าสวยอันนี้เถ่าบ่
อ่า
สวยนะแต่ไม่ได้ทาก็ส
สวย
ก็มีอยู่ในคอมเมนต์ว่าน้องมนต์ดูแลสุขภาพหน่อยนะจะแก่กว่าแม่แล้ว <laughs> สองคนแม่สองคนนั้นเป็นสาวกว่านะ
แม่นค่ะ มันบ่ได้แต่งตัวมันบ่ได้ดูแลนะพี่น้องค่ะ
มันอยู่ในห้องเต็งโตเนาะคนเนาะ
อืม เอออันนี้ก็หันมาหน่อย อันนี้หันมาหน่อย เป็นอะไรอีกเนี่ย เป็นอะไรอีกเนี่ย
หลายกล่องคนว่า
อืม น่ะ น่ะ จักเธอได้นี่หันมาเลยหันมาหน่อย อ่า
ออกจากบ้านแล้ว
จ้าจ้าเอาจ้าจ้าเอาเป็นไม่ได้อยากถ่ายคลิปไหนพี่น้องเอ้ยขอบคุณทุกคนทุกคนอวยพรให้เด้อบนเด้อยัง อวยพรให้ได้ยังไม่ทันว่ายังค่ะอวยพรเรา ไปเดินทางกันที่เก่าเลยพี่น้องค่ะ
เดินทางปลอดภัยหาจุดที่หมายเนาะ
อืม ไปเรื่อยพี่น้อง
มีแห้ง
เหนื่อยก็พัก หิวก็จอดพี่น้องค่ะ
หิวก็จอดกินเหนื่อยก็พัก
อืม
ไปบ่ได้รีบเนาะ
เก็บค่าโดยสารเด้อผู้ละร้อยเด้อ
บอ
จ้า
เอาแบบว่าต่างว่าพาแม่เห็นยังสวยงามกว่าพาเราจอดเบิ้งพี่น้องเลย ถ่ายบรรยากาศระหว่างทางพี่น้องเบิ้ง
อืม ก็เลยต้องรีบไป
ได้เลย
มันวันที่สี่
แมน
ที่หาอุ้ยมีเวลาเยอะพี่น้อง
ใช่ถ้าเราเคี่ยวตัวเองมันจะเหนื่อยมาก
เราเคี่ยวตัวเองนะคะท่านผู้ชม
อันนี้เราก็เลยต้อง
เขาเรียกเคี่ยว
ค่อยๆไป อืม
ดูกล้องหน่อยลูก
ครับพอดีรอบพี่น้องเลย
เช้าคิงคือมาปากดำแท้
ไป อาบน้ำแล้วมันเป็นนางลาย
หรอ
ได้
วันนี้เป็นนางร้าย
มันนี่เพิ่นเป็นนางร้าย
สวมบทนางร้ายใช่ไหม
เพิ่นทาปากสีดำเลยพี่น้องค่ะ
รถนางไล่
อืม
อ่า จะสิเป็นล็อกเขาเห็นแต่ล็อกแล้วคนก็จะร้องเพลงล็อกแล้วเขาแต่งตัว
เฮ้ยเมียดอนเราคือสง่านะวะ
ไปไปไปลงนรกฉันเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ แมวอันนางนางแมวยั่วสวัสดมาซื้อเพลง
รถบ่าวเพชรกับเค้กสภาพแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า
มีพี่น้องบางคนมาเป็นห่วงคนบอกว่าขี่รถเดินทางกันอ่ามีพี่น้องอยู่คนเป็นห่วงมันก็ถามว่า เค้กยักเจียนเด้อรถน่ะแล่นทางไกลมันอันตรายบ่าวเพชร เค้กแล้วพี่น้องบ่าวเพชรไทยมันคงน้ำมันเครื่องเรียบร้อย
ฉันจะบ่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยคอยกับพวกคอยแห้งรอบคอบ
เออ เช็คระบบเบรกระบบยังเรียบร้อยขอบคุณพี่น้องที่
อืม ล่อหยอกล่อยางมันบดีคอยถอดแม่มถิ่มเบิดแหละคอยเปลี่ยนใหม่เบิด
เป็นเป็นห่วงครับผม อืมไอ้ต้องเขาต้องเดินทางไกลบ่อยเขาต้องเช็คสภาพ
อืม แม่น
เครื่องให้เขาตัด
มันพี่น้อง เอาเพชรถ่ายน้ำมันคงน้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองอากาศเรียบร้อย
เป็นมัดเป็นมัด เป็นก้อนสี่เหลี่ยม
ตอนนี้รถก็เปรียบเสมือนว่าสะอาดมาก แล้วก็เดินทางไกลกันสบายเลยพี่น้อง
ใช่ มีตังค์อยู่บ่ภายกระเป๋า
แต่ว่าเรื่องตังค์นี่คงไม่ไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าจะว่าไม่มีเลยก็ไม่ได้ เพราะเพราะได้ซื้อกินอยู่พี่น้องเพราะได้เฮ็ดคลิปไปพี่น้องเบิ่ง
มีอยู่หน่อยหนึง
แม่นคันสิว่าบ่มีเลยมันก็บ่ดีสำหรับเฮาเนาะ มันบ่แม่นมงคลพี่น้องเลย
อืม อืม
มีแต่ว่าหังพอได้อยู่พอกินพอเพียงพี่น้อง
อืม
พอได้หาซื้อเนี่ยมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง
จะผูกงามๆจะตดจะเด้อจะตดในรถเด้อขอลองเด้อ นั่งแง่อัดกันนะจะตดเด้อ
ถ้าใครปวดนี่
นั่งสบายอยู่บ่บอกพี่น้องแน่
สบายอยู่
สบายจ้า
เออคัน
สบายอยู่
อืม
สามคนนี่พอดีเนาะ
เด้อ
มันยังกว้างอยู่ได้นี่
อืม
อืม
ยังนั่งได้อยู่
ก็บ่ได้แคบ
บัดเมื่อยอีแม่เจ้าจังมาใหญ่มานั่งข้างหน้า
โอ้ยอีเมียนะข้างหน้าเราสิเมื่อยคักเราคนอ้วนเรางอขาเนี่ย
เออขาเราบ่เนี่ย
เอ้ามันเหยียดได้ดีได้เหรอมันมันมันเหยียดได้ดีกว่า
เออ อ่า
เพิ่นยังเหรอเหยียดได้ดีกว่าข้างหลังข้างหน้านี่
อ่า
อืม มาแล้วมาหน้า ไปค่ะพี่น้อง เดินไปตรงกันเมื่อนี้แดดห้วนเด้อพี่น้องเด้อห้วนห้วนเมื่อนี้อากาศ อากาศร้อนมากเบิ่งบรรยากาศเนี่ยพี่น้องค่ะ อืม
ถึงเมื่อ
อ่าก็ขี่มาได้สักพักหนึ่ง พี่น้อง
อย่าจิมุ่งเขากาฬสินธุ์ครับพี่น้อง
ยังบ่ได้วิทหายังดอก
ชีวิตบุกนานอยู่ คุยกันไปลำทางพี่น้อง
อ่ามันนาน
แม่ดอนแล้วก็เว้าประวัติแต่เป็นสาวให้ฟังนะแม่ดอนเนาะ
อืม
<laughs> คุยกันไปสักเพลงเห็นไร
มานาหน่อยบอกให้เงียบอ่ะอย่าเบ้ามันหนวกหู
เออ
เงียบนั่นแหละเนาะ อ่าหยุดเลยมาสิ ห้ามพูดนะลูกเนาะ อ่า
ไปพี่น้องเดินทางกันเรา
เดินทางนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง แม่มอนเป็นอะไร
ไป
อ้
ไปดีพี่น้อง
เกือบ
าวเบา
ไปเรื่อยๆไปเรื่อย
เบาพูดแม่มอนหน่อยเด้อคอยสิขอเบาอันนี้ก่อนเด้อนี่เด้อ
การรถขายองค์เอาเนาะ
เดี๋ยวสิขอเบาอันนี้ในจักน้อยเด้อพี่น้อง อันคอยอยากถามมันชุ่มคอนเมนต์อันอัน อันบอกลูกกับแม่บ่ให้ยุ่งบ่ให้เล่นน้ำกันนี่นะเอาสมองส่วนใดมาคิดนี่คอยอยากถามอยู่เด้อนี่
เพิ่นบ่ฮักเฮาดอกว่านะกันสิเว้าไปนะเพิ่นมายุแย่ให้เฮาแตกกัน
ๆเพิ่นก็จะลิ้นแหละน้ำพ่อน้ำแม่เพิ่นซะ
<laughs>
น้ำพี่น้ำน้องเพิ่นเพิ่นก็จะลิ้นแหละเพิ่นเคยตีเพิ่นบ่ลิ้นน้ำพี่น้ำน้อง
เออ แหมมันจังไดมันก็ตัดกันบ่ได้ดอกสายเลือดแล้วเจ้า
เออ
เออ
สร้างเว้า
ข่อยก็งงคือกันแม่
ทางนี้เนี่ยเอาพี่เอาน้องเอาลูกเอาเต้าเอาลูกเอาหลาน
เออ
เออ
เด้อทางนี้เด้อทางได้ทางชุมเจ้า
เอฟซีนี่ FC นี่เฮาแค่บ่แม่นบ่แค่เนาะแม่เนาะ
อืม
โอเค
แต่ว่ากันสิมาย่อเฮาแบบนี้ก็โอ้ยมันก็บ่ได้ล่ะ
ชุมเจ้าว่าเอาพี่บ่เอาน้องบ่
น้องอ้น อย่าให้แม่หมอนเข้าบ้านนะ ไม่ต้องให้ยายหมอนเข้ามายุ่งกับครอบครัวน้องอ้นเลยนะ
พวกเนี้ย
เอ
เดี๋ยว
อ
อ๋อ
ก็เลิกกันเดี๋ยวทะเลาะกันเดี๋ยวนู่นนี่นั่นอีกนะน้องอ้นเออ อ้าวสู้กันได้สร้างว่าแท้ มันสิเลิกกันบ่เลิกกันก็แล้วแต่เขาแล้วผัวเมียเขามัน
ลูกสาวเจ้าบ่
เออ
ลูกสาวเจ้าสะบ่น้องสาวเจ้าสะบ่มาสั่งได้สั่งเอาแท้
เกี่ยวยังกับแม่ เออบัดคอยก็เบาเพชรแม่หมอนมาลอยเถื่อเขาคือเพชรเลิกกันจากเถื่อซะ
อืม อืม มันมันแล้วแต่คนเนี่ยเนาะ
เออ
ได้
มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ มันอยู่กับคนสองคน เรื่องแบบนี้นะคะ
อืม
ท่านผู้ชมต้องเข้าใจด้วย
อืม
พ่อกับแม่ทุกวันนี้เขาเลี้ยงได้แต่ตัวหัวใจลูกเขาเลี้ยงไม่ได้ดอกจ้า สมัยนี้นะมันเสรีแล้วค่ะ มึงอย่าเฮ็ดหยังมึงก็เฮ็ดตามเลยพ่อแม่เขาก็ตามใจเบิร์ดสมัยกูมือนี่ เออสิบอกไว้ให้ซะ
ของของของแบบนี้มันอยู่นำลูกมันบ่ได้เกี่ยวนำพ่อแม่ดอกพี่น้อง
อืมมันอยู่ระหว่างสองคนสิเลิกหรือสิไป
เออ
อย่ามายุ่งนะ
อืม
ไม่ต้องให้แม่หมอนเข้ามายุ่งวุ่นวายกับครอบครัวเลยอ้าว
ผู้ผู้เป็นพ่อเป็นแม่เพิ่นมันอยากหวังดีกันล่ะ
กูถามสุแน่บัดนี้
อืม
ถ้าเกิดเป็นหยังมาน่ะไผมันแล่นหาก่อนแม่
อืม
ญาติพี่น้อง
อืม
คนอื่นแบบซูน่ะก็ได้แต่บอก มาสู้ถึงว่าล่ะ
คนที่กล้า ตายแทนเฮาก็คือพ่อแม่แค่นั้นล่ะ
เออ
อันนั้นเว้าความ
อืม
บอไอคนที่บอกว่าอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งหะนะ เออห้ามผู้นั้นผู้นี้ถ้าเกิดเขามีปัญหามานี่บัดนี้สู้บะแลนก่อนกูถามแน่
อืม เอาง่ายๆถ้าเกิดเป็นหยังมา
เออ
บ่มีผู้ใดมาเยียวยาชีวิตเฮาได้พี่น้อง
กูศูนย์บ่ะ ว่ามาได้ให้กูศูนย์บ่ะสู้นี่สู้เว่ายังสู้บ่คิดไต่ตองเบิ่ง
เออบ่อายปากเนาะโอ้ยจะ
สมองผู้ใหญ่บ่มี
อืม
เป็นว่าบ่อายปาก
คำว่าเป็นพ่อเป็นแม่น่ะ ลูกน่ะ เออ เขาก็อยู่เคียงข้างกัน เขาก็เล่นน้ำกันซุงซิงกันแหละสู้ก็อย่าอยู่น้ำพ่อน้ำแม่สู้แหละอย่าให้พ่อแม่สู้เขามายุ่งครอบครัวสู้นั่น
อืม
เออ แต่งงานสู้ก็บ่ต้องเอาพ่อเอาแม่ไปแต่งสู้แต่งกันสองคนนั่น
อืม
เออ <laughs> เวลานั้นสู้จังบ่ได้ผิดกัน เวลาสู้ผิดกันเลิกกันจังสิบ่ได้อันนั้น
อันนี้เฮา บ่ได้เว้าภาพรวมเด้อพี่น้องเฮาตอบเฉพาะคนที่พิมพ์มาส่วนรับ
เออ
FC ผู้เพิ่นให้กำลังใจเฮาก็
บ่ข่อยเห็นคอมเมนต์ดอกวัน
ยกไปทั้งหัวคือเก่า
ข่อยเห็นคอมเมนต์ดอกในช่องกาหน้าแน่ช่องงังอ้นแน่เออไปเว้ากันแน่กันแน่นะข่อยมั่นใส่บ่แม่นหยังดอกข่อยมั่นใส่เออโลกสวยเกินไปป่ะ <laughs>
แม่นอยู่อันอ้น
แต่ว่า
อืม
บ่ได้เว้ากะหน้าบ่ได้เว้าแต่ FC มันเม่นอยู่ในหั่นล่ะแม่มอนก็จะออกเว้าเว้า
เออ
อืมมันเห็นเม่นอยู่หั่น
แม่น
อยากให้มาเม่นส่องแม่มอนแม่มอนสิได้บล็อกเลยถ้าเม่นอยู่ส่องแม่มอนน่ะสิบ่ได้เอาไว้
<laughs>
อืม
จะมาปล่อยให้เขาเว้าแบบนั้น
อืม
แต่ว่าเรื่องแบบนี้มันก็ขึ้นอยู่นำลูกเต้าดอกว่าสิเอาแม่บ่คนอื่นเพิ่นก็เป็นแค่คำแนะนำ
เออ ข่อยนี่โชสิบอกไว้ให้เลยเด้อ
อยู่นำลูกนำเต้า
เวลาครอบครัวข่อยผิดกันเออแมนเวลาผิดกันก็คือผิดกัน เวลาดีกันก็ต้องปลอมดอมกัน
อืม
ก็คือเว้าให้เลยเนาะพี่น้องเนาะ เออเว้าให้เข้าใจบ่แม่นหยังดอก ครอบครัวเขาสิมาให้บ่ให้เล่นน้ำกันบ่ให้สุงสิงน้ำกันคือข่อยนี่แม่มอนมาหาข่อยเด้อคือกันก็มีคนเว้าคือกัน เออจังซั่นจังซี่เหยาะๆแย่ๆให้พี่ให้น้องให้พี่ให้น้องให้ครอบครัวเขาผิดกันเลวกันเป็นบ้าบ่สุเจ้านี่
เออเขาเป็นคนนอกเขาก็มีแต่ให้กำลังใจให้ผัวเมียเขาขึ้นดีกันเขาก็ดีใจนำพี่น้อง
เออ เออมันก็ยินดีนำ
พร้อมหน้าพร้อมตา
มันไปเกี่ยวหยังกัน
เหลือตนน้องเมฆเนาะเห็นว่าหน้าพ่อลอยอยู่หั่น
มีเมืองใดสิไปแม่เขาไปซุนใจวุ่นวายแล้วก็ไปเก่าแล้วร้านแล้วก็อยู่หันลูกแล้วก็อยู่หัน
เออ มันเห็นพอมันมามันเรียนกอดน้องเมฆเนาะ
เออ
เออเขาก็เอาพี่น้องให้กำลังใจอยู่ห่างๆเขาน่ะ
เบิ่งเป็นหูเป็นตาเบิ่งซอยกันนี่แหละเออ
อืม
เขาหักกันแพงกันเขาก็ยินดีนำ
กาหน้ากลับมาเข้านี่
เออจากยามใดเนาะสิเป็นคู่ข่อยเนาะสิได้เลิกกับมันถาวรมาแล้วซ้ำจังดังกว่าเก่า ตอนนี้มันยังมันยังดังบ่พอแม่นะสาว
ลูกสาวข่อยบอกว่าเอ้ยแม่เอ้ยเจ้าบ่มาเหยียบเด้อเฮือนข่อยเด้อข่อยก็บ่มาเหยียบ
เอา
เอาละโอ
คนอื่นน่ะ
เอา
เค
มีสิทธิ์มาสั่ง
คือว่าคือว่าเป็นแนวนั้นเนาะพันนี้เนาะ
แล้วคันว่าลูกสาวข่อยบอกกันนะลูกสาวข่อยบ่ได้บอกเออ
น้อยใจยังเนาะวันนี้ บ่ อืม
ข่อยสิถามฟังคำสั่งลูกสาวข่อยกันเอ้ยแม่เจ้าบ่มาเหยียบเด้อเฮือนข่อยข่อยสิบ่ไปอีหลี
โอเคเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย